แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ ห้าพัน คำเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับขีปนาวุธอันตราย แบมบารูทของไทยและราคาของมันโดยมีการเปิดตัวช่อง Motion Mode ด้วยโดยไม่มีหัวข้อหรือข้อความตัวหนาตามที่คุณขอ เสียงดนตรีเปิดตัวแนวลึกลับกึ่งระทึก สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motion Mode ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจทุกมุมของเทคโนโลยี การทหารนวัตกรรมและเรื่องราวลับๆที่โลกยังไม่รู้จักถ้าคุณชอบอะไรที่ลึกซึ้งเจาะลึกและเต็มไปด้วยข้อมูลหายากอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและเตรียมตัวให้พร้อมเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน ในวันนี้ Motion Mode จะพาคุณดำดิ่งเข้าสู่โลกของขีปนาวุธที่ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่อันตรายที่สุดในประเทศไทยในช่วงเวลานี้ นั่นก็คือขีปนาวุธที่มีชื่อรหัสว่าแบมบารูทหลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน เพราะชื่อของมันถูกปิดเป็นความลับจากเอกสารของหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทย และมีการเปิดเผยเพียงเล็กน้อยในบางวงการเท่านั้น แต่ในวันนี้เราจะมาพูดถึงขีปนาวุธนี้แบบเจาะลึกทางด้านเทคโนโลยี ศักยภาพการทำลายล้างรวมไปถึงราคาและเบื้องหลังที่ซ่อนอยู่ ขีปนาวุธแบมบารูทไม่ใช่เพียงแค่ขีปนาวุธธรรมดาที่ใช้ในการป้องกันประเทศ แต่มันถูกพัฒนาให้สามารถใช้งานได้หลายรูปแบบ ทั้งในการสกัดกั้นทางอากาศการโจมตีภาคพื้นดินและแม้กระทั่งเป็นระบบป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ ข้อมูลที่เรารวบรวมมาได้จากแหล่งข่าววงใน ระบุว่าแบมบารูทมีต้นแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากขีปนาวุธระยะกลางของประเทศในตะวันออกกลาง แต่ได้นำมาปรับปรุงโดยวิศวกรไทยจากสถาบันเทคโนโลยีชั้นนำของประเทศ โดยมีการใช้เทคโนโลยีใหม่ในการควบคุมเป้าหมายและเพิ่มพลังการขับเคลื่อน ขีปนาวุธนี้สามารถยิงได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตรด้วยความแม่นยำสูงซึ่งทำให้มันสามารถป้องกันภัยคุกคามจากกรอบประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยความเร็วที่สูงกว่า ห้า มัคมันสามารถโจมตีเป้าหมายได้ภายในไม่กี่นาทีหลังจากยิง และที่น่าสนใจที่สุดคือมันสามารถติดตั้งหัวรบได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งแบบแรงระเบิดธรรมดาชีวเคมีและแม้กระทั่งหัวรบแม่เหล็กพลังงานสูง ที่สามารถหยุดยานเกราะหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ในรัศมีหลายกิโลเมตร การพัฒนาขีปนาวุธแบมบารูทนั้นไม่ได้เกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นสั้นแต่อย่างใดมันคือผลลัพธ์ของโครงการลับที่มีการวางแผนมาแล้วไม่ต่ำกว่า แปด ปีโดยมีหน่วยงานภายใต้กองทัพบกกองทัพอากาศและสถาบันเทคโนโลยีทางการทหารร่วมมือกันทำงานอย่างใกล้ชิดซึ่งหนึ่งในเป้าหมายสำคัญคือการลดการพึ่งพาอาวุธจากต่างประเทศและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศไทยในการป้องกันตนเองแบบยั่งยืน ข้อมูลเบื้องต้นที่เปิดเผยต่อสื่ออย่างไม่เป็นทางการระบุว่าขีปนาวุธแบมบารูทหนึ่งลูกมีราคาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทต่อหน่วยแต่ถ้านับรวมระบบยิงนำวิถีการควบคุมดาวเทียมและระบบเรดาร์ที่เกี่ยวข้องทั้งระบบจะมีมูลค่ารวมเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทต่อชุดในขณะที่ต้นทุนการผลิตจริงนั้นถูกเก็บเป็นความลับอย่างแน่นหนาเพราะมีเทคโนโลยีขั้นสูงจำนวนมากที่ใช้ในกระบวนการผลิตตั้งแต่ระบบขับเคลื่อนแบบ Solid Fuel Jet Booster ไปจนถึงชิปควบคุมทิศทางที่สามารถปรับตัวได้เองตามสภาพแวดล้อมในสนามรบ ถึงแม้ว่าข้อมูลเกี่ยวกับขีปนาวุธนี้จะยังคงถูกปกปิดไว้ในระดับสูง แต่มีรายงานจากต่างประเทศบางฉบับที่จับตาการเคลื่อนไหวของไทย และคาดการณ์ว่าขีปนาวุธแบมบารูดอาจถูกทดสอบแล้วอย่างลับๆในพื้นที่ฝึกของจังหวัดที่ไม่มีการเปิดเผยชื่อ โดยมีการใช้โดรนพิเศษและดาวเทียมของพันธมิตรในการเก็บข้อมูลผลการทดสอบ ข้อมูลเบื้องต้นชี้ว่าการยิงทดสอบประสบความสำเร็จในระดับสูง เป้าหมายจำลองถูกกรูดลงทันทีภายในไม่ถึง ห้า วินาทีหลังจากจุดชนวนการยิง หนึ่งในจุดแข็งของขีปนาวุธนี้คือระบบนำวิถีแบบ เอ ไอ ที่มีการเรียนรู้จากพฤติกรรมของเป้าหมาย โดยใช้การประมวลผลแบบ Neural Network ในการคาดเดาทิศทางของศัตรูและทำให้ตัวขีปนาวุธสามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางได้เองโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากศูนย์ควบคุมกลาง กล่าวคือมันสามารถทำหน้าที่ได้แบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ แม้ในสถานการณ์ที่ระบบสื่อสารถูกตัดขาด นอกจากนี้ขีปนาวุธแบมบารูดยังสามารถติดตั้งในฐานยิงแบบเคลื่อนที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกทางยุทธวิธี หรือเรือรบขนาดกลางทำให้สามารถเคลื่อนย้ายไปตามจุดยุทธศาสตร์ต่างๆได้อย่างรวดเร็วลดโอกาสที่จะถูกตรวจจับโดยศัตรูและเพิ่มศักยภาพในการโจมตีแบบฉับพลัน จุดนี้ถือว่าเป็นความได้เปรียบที่สำคัญในยุทธศาสตร์การป้องกันของไทยยุคใหม่ อีกหนึ่งคำถามที่หลายคนสงสัยก็คือ ประเทศไทยจำเป็นต้องมีขีปนาวุธเช่นนี้จริงหรือไม่ คำตอบนั้นไม่ง่ายแต่ถ้ามองจากสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคอาเซียน และความตึงเครียดที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา การมีระบบป้องกันตนเองที่ทันสมัย ย่อมเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของประเทศไว้ได้ จากแหล่งข่าววงในของ Motion Mode ยังเปิดเผยอีกว่ามีโครงการต่อเนื่องที่จะพัฒนารุ่นถัดไปของแบมบารูทที่จะสามารถยิงได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร และมีความสามารถในการล่องหนจากเรดาร์ ซึ่งจะยกระดับศักยภาพของไทยไปอีกขั้นหนึ่งในเวทีการป้องกันประเทศ หลายคนอาจจะมองว่าขีปนาวุธแบมบารูทนั้นเป็นเพียงแค่โครงการโชว์เทคโนโลยี แต่จากข้อมูลที่เรารวบรวมมาได้ มันคือเครื่องมือที่แท้จริงในการวางยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงระดับชาติ และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมการผลิตอาวุธขั้นสูงภายในประเทศ หากมีการเปิดตลาดส่งออกในอนาคต ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ และแบมบารูดอาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นของสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับขีปนาวุธที่อันตรายที่สุดลูกนี้ของไทย คุณคิดว่าควรเปิดเผยต่อประชาชนมากกว่านี้หรือไม่ หรือควรเก็บไว้เป็นความลับเพื่อความมั่นคงของชาติ ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกซึ้งแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Motion Mode เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกอีกในตอนหน้า เราจะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับเทคโนโลยีลับ การทหารใหม่ๆ หรือเรื่องราวที่คุณไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน เจอกันใหม่ตอนหน้าที่นี่ Motion Mode เสียงดนตรีปิดคลิป หากคุณต้องการเวอร์ชันพร้อมตัดแบ่งสำหรับตัดต่อเสียง หรือเพิ่มกราฟิกข้อมูลเสริมแจ้งได้เลยครับ